เอโย what's up สวัสดีครับ ผมเซลล์พรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะฮะวันนี้ผมจะพามารีวิว GPX DRONE 150 นะครับลูกค้านะ ตัวนี้เป็นตัว 4 วาล์วแล้วนะครับผมชุดสีสวยๆเลยนะฮะลูกค้านะเป็นสีแดงนะครับตัดด้วยสีดำสวยๆกิ๊บๆแบบนี้เลยคอนโซลยังดำๆอยู่เลยนะฮะท่อได้มาเป็นท่อเดิมนะครับผมคันนี้เดิมๆทั้งคันเลยครับลูกค้านะมาพร้อมกับไฟหน้า LED นะครับดอกยางหน้าหลังมีมาให้พร้อมใช้งานเลย ชุดสียังสวยใสเลยนะครับฝั่งนี้ยังสวยใสเหมือนฝั่งตรงข้ามเลยนะครับลูกค้านะคันนี้ได้มาเป็นกุญแจ keyless นะครับผมเครื่องข้างเดิมๆนะฮะข้างไม่ดังควันไม่ไหลครับผมระบบไฟติดครบทุกจุดฮะทางร้านดูแล service ให้เป็นที่เรียบร้อยรถพร้อมขับขี่แน่นอนนะเดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์เจ้าคันนี้กันหน่อย คันนี้นะฮะได้กุญแจ keyless มาถึง2ดอกเลยครับลูกค้านะ เลขไมล์นะฮะอยู่เพียง 22,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับผมเรามาฟังเสียงท่อกันหน่อยดีกว่านะฮะ สตาร์ทง่ายๆเลยครับผม ประมาณนี้นะครับผม หากใครสนใจ GPX DRONE สีแดงนะรีบมาจับมาจองกันได้เลยนะฮะเหลือแค่สีนี้สีเดียวคันเดียวแล้วนะฮะสีแดงนะเจ้าคันนี้นะฮะมีเล่มพร้อมเอกสารครบแล้วนะครับหากใครสนใจนะฮะช่องทางการติดต่อของเซลล์พรีเมียมอยู่ด้านบนเลยครับสำหรับวันนี้ไว้เจอกันคลิปหน้านะฮะสวัสดีครับ